Yeah, what do you need there? I like almonds.
Trick or treat นะครับฮาโลวีน จั้มสแกร์แล้วตัดจบ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับในช่วง Reddit จิตสดชื่น วันนี้เราจะมาอยู่กับ keyword อะไรดีอะเอา Perfect Cut แล้วกันวันนี้ไป เอาแล้วทำไมตำแนวมันมาชัดเจน ผมเคยเล่นเกมมันด้วย แต่ในตัวเกมมันไม่เป็นแบบนี้ คนละสีเพลงเดียวกันเลย ผมจำไม่ได้ผมเคยเล่นลงช่องหรือเปล่า เคยนะน่าจะเคยอยู่ แต่คนละเวอร์ชั่นอ๋อ เดี๋ยวแป๊บจำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้ โอ
ตอบ้คำถามอะไรนี่ก็เดี๋ยวไว้ว่ากันนะครับผมครับดูไปดูมามันก็เป็นเกมวิ่ง
โอ้สมัยไหนเนี่ย
ก็คล้ายๆกับ คุกกี้แรนหรือเปล่านะครับผม
ตอนเราเป็นสมัยวัยรุ่นเนี่ยมันก็จะรู้สึกอายนิดๆพ่อครับ
Those are dead puppies.
อะไร อ่ะพ่อแกล้งลูกนะครับบอกว่านี่คือ หมาที่พ่อเคยเลี้ยงเอาไว้
This song is called
เพลงนี้ชื่อว่า
The Beginning of My Life.
จุดเริ่มต้นของชีวิตหวังว่าคงไม่มีลิขสิทธิ์นะถ้าผมเห็นโน้ตก่อนตะกี้ผมจะรู้นะครับว่ามันคืออะไร Scream like a baby อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นความจริงหรือความเชื่อแต่ผมคิดว่าเป็นความจริงนะถ้าคนเราที่ออกจากท้องมาปั๊บหมอจะพยายามทำให้เราร้องนะครับถ้าไม่ร้องนี่อาจจะเสี่ยงกับอะไรหลายๆอย่างบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นใบ้นะครับแต่ผมว่าไม่ใช่ผมคิดว่าอาจจะเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจถึงผมจะทำงานอยู่โรงพยาบาลมาหลายปีนะครับแต่ผมไม่ได้อยู่ในห้องผ่าตัดนะใครดูคอมเมนต์แล้วกันอ๋อโอเคตะคริวแดกอันนี้คือตะคริวแดกขั้นสูงสุดนะครับกินจนมันบุ๋มใครไม่เคยเป็นตะคริวเนี่ยไม่รู้นะครับผมนี่เคยเป็นไม่เล่นฟุตบอลก็รักบี้ไม่งั้นก็ตอนเรียนรดอ he just missed it เขาพลาดแล้ว
Expo's already here, so you don't have much of a choice.
อ๋อ
I could do stone.
เห็นสัญลักษณ์ข้างบนซ้ายไหม
Yeah,
Roblox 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 map อะไรไม่รู้เขาพลาดยิงพลาดยิงคนในฮออ่ะพลาดขึ้นฮอชัยโยไดส์อะไรคือชัยโยชัยโยบ้านเราเหรอ โอเคทำไมวันนี้โลบวกมาเยอะจังวะ อะ แล้วภาพอย่างแตกอ่ะ โอเค ผมเห็นอีกมีมหนึ่งนะน่าจะฟู้ดการ์เด้น แล้วคนไทยน่าจะเป็นคนทำคลิป แกล้งเขาด้วยซ้ำ <laughs> ถ้าผมจะไม่ผิดนะแล้วก็แหกปากแล้วตัดจบแบบนี้แหละ มีหลายจุดนะครับ แต่น่าจะดูได้อยู่อันไหนดูไม่ได้เดี๋ยวผมตัดออก เอาน้ำมันใส่กระทะทั้งขวด ตอนนี้ผมอาจจะเคยคิดว่าเขาอาจจะสับโดนมือแต่ทว่าไม่ใช่นะครับแล้วพลาสติกก็อยู่ข้างในกระทะหมดแล้วตอนนี้ก็ให้ดูไม่ได้ เขายังไม่พร้อมเอา react ซ้อน react อีกแล้ว โอเค เอาทำตามครับ <laughs> เขายังไม่พร้อมเหรอไม่น่าจะใช่นะ <laughs> โอเค
Let me go over there. What if I call him?
เกมอะไรวะ เกมอะไรอ่ะ Five Nights at Freddy's เวอร์ชันอะไรวะเนี่ย
It's not fair. Why do all the turtles get to swim in plastic? I want to swim in plastic too.
โอเค มันไม่แฟร์นี่ครับที่ทำไมเต่าถึงได้ว่ายอยู่ในพลาสติกกูอยากว่ายอยู่ในพลาสติกด้วย นั่นแหละตามที่เห็น
A little lower. Feel around. Move around a little bit.
Wow.
โอเค
No, what?
Scary.
No, it's not scary.
น่ากลัว
Feel around. Touch it. It won't move.
I don't want to.
โอเคจับมันสิ
I'm scary.
ไม่อยากจับน่ากลัวไม่น่ากลัวจับมันดิ
Move around. Put your hands there.
I did touch it.
Huh?
I did.
What do you think it is?
I don't know.
What does it feel like?
I think it's a hand.
คิดว่าเป็นมือ
What is it?
อย่าบอกว่า โอเค เกมอีกแล้วแฮะ งวดนี้มีมเกมมาเยอะ
He's not breathing.
Can you get a pulse?
Barely.
Call a code.
หัวใจไม่เต้น
From the nurse's station.
โอเค
Heart's still working means synapses are still firing. We just need to get a message through.
โอเค CPR <laughs> วิธี CPR แบบใหม่เนี่ย แล้วแม่งได้ผลด้วย คิดว่าจะมีคนเป็นอะไรไหม ใช่นี่ครับ มันมี
Okay, people, tomorrow morning, 10 a.m., Santa's coming to town.
Wow, the stinger.
Timmy, I'm from the Dream Come True Fantasy Foundation. You ready to wrestle?
You bet. Mom, Dad, it's really him. Hold on, hold on.
จะมาเล่นมวยปล้ำกันอ้าวส ไป
Now I'm ready.
อ่ะโอเคเออฮะ ผมว่าโฆษณาบ้านเรามันสุดแล้วนะ หรือบ้านเขาสุดก่อนเราอีกวะ
Looks like you have football still found. Oh boy, that's good. Dig in, oh, it's so big. Yeah, what do you need there? I like almonds.
Trick or treat นะครับฮาโลวีน จัมสแกร์แล้วตัดจบ เออ จัมสแกร์แล้วตัดจบ ผมกำลังนึกถึงอีก ไม่ใช่มีมสิ อาจจะเป็นข่าวเลยด้วยซ้ำมั้ง มันมีเพื่อนบ้านบางคนนะครับ คือเขาเอาเข็มใส่ แล้วเด็กก็มา trick or treat กันอะไรแบบเนี้ย อันนี้น่ากลัวอยู่ กูเปลี่ยนชื่อใหม่ละ จัมสแกร์แล้วตัดจบ
Hey, don't worry. It's just me. Where are you?
ไม่ต้องกลัว ฉันเอง นายอยู่ไหน
That's not you, bruh.
Oh my, are you a witch?
อืมเป็น แม่มดใช่ไหม
Oh, you look so cute. I love your outfit.
เออ น่ารัก
Can you actually record something for me?
Yeah, for sure.
Sorry, record.
ต้องมีคนเรียนรู้ประวัติศาสตร์นิดนึง <laughs> ถึงจะ get มีมนี้อ๋อ โอ้ my ได้ไหมเนี่ย <laughs> นอกจากจะได้แล้วผมเอามาใส่ในคลิปได้ด้วย เออ ดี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 โอ้โห thumbnail แต่ละอันน่าดูเหมือนกันนะเนี่ย อะไร Funny TikTok Compilation เหรอฮะมีมเกมกับมีมฮาโลวีนมาเยอะนะเนี่ย อันนี้น่าจะฮาโลวีนอยู่แล้ว
Oh my God.
อืม <laughs> จัมสแกร์แล้วตัดจบ แคปชั่นยังเป็น maybe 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 เลยอะหรือคลิปหน้าเราจะเป็น maybe ดีวะ อือหือเบื่อไหมเวลา กวนส่วนผสมแล้วอ้าวคราวนี้ก็ใช้โอเค ไม่ได้ผล โอเค เอาใหม่คราวนี้ใช้สองอันคราวนี้ใช้มือมึงสิ โอเคสามโอเค อ่ะ เอาเข้าไป เออ ได้ไหม คราวนี้ก็กลับมา เออ เอา แล้วมันก็ไปอีก เออ โอเค ไม่ไปแล้วทีนี้ สุดท้าย โต๊ะขยับ ไม่ใช่ละ มือมึงใช้มือเป็นไม้ มือ โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมา ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่part หน้า bye สวัสดีครับ เย้ subreddit หน้าทำอะไรดีอะ เมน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 